สวัสดีค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องหญิงโสแห่งเมืองทิพย์วันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพาทุกคนมาดูการปรับสมดุลฮีโร่เซิร์ฟเวอร์เบต้าว่ามีตัวไหน buff nerf แล้วก็โดนปรับ skill กันบ้าง มาในส่วนตัวแรกนะคะ เป็นทูเลนนะคะทูเรนของเราจะโดน nerf โดน nerf ที่ skill ติดตัวนะคะ สร้างความเสียหาย 270 บวก 44 ต่อเลเวล บวก 0.6 AP ปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหาย 125 บวก 20 ต่อเลเวล บวก 0.28 AP มาในส่วน skill ที่ 3 นะคะ สร้างความเสียหายเวท 30%ของ HP ที่เสียไปของเป้าหมาย ปรับใหม่เป็นสร้างความเสียหายเวท 20%บวก 1%ทุกๆ พลังเวท 100 พูดง่ายๆก็คือทูเลนของเราต้องออกพลังเวทเยอะๆ skill 3 ถึงจะแรง มาในส่วนทาร่าของเรานะคะ ทาร่าของเราจะโดนปรับสมดุล มาในส่วนที่ skill ติดตัวนะคะ เมื่อทาร่าใช้ skill จะสูญเสีย 6-10% HP ปัจจุบัน จากนั้นภายใน 3 วินาทีจะฟื้นฟู 6% HP ที่เสียไป ปรับใหม่เป็นเมื่อทาร่าใช้ skill จะสูญเสีย 11-16% HP ปัจจุบัน จากนั้นภายในระยะเวลา 3 วินาทีจะฟื้นฟู 9%ของ HP ที่เสียไป มาในส่วน skill ที่ 3 นะคะ ภายในระยะเวลา 5 6 7 วินาที เธอจะฟื้นฟู 8% HP สูงสุด และเพิ่มความเร็วเคลื่อนที่ 30%และได้รับเกราะ 120 หน่วย ปรับใหม่นะคะ ระยะเวลา 5 6 7 วินาที เธอจะฟื้นฟู 8% HP สูงสุด และ 4% HP ที่เสียไป และวิ่งเร็วขึ้น 30%แต่ก็ต้องรอดูก่อนนะคะว่าทาร่าของเราที่ปรับมานี้จะโหดหรือเปล่า จะฟื้นฟูเลือดเยอะได้หรือไม่ มาในส่วนพี่มาลอดของเรานะคะ ก็โดน buff นะคะ skill ที่ 1 นะคะ เพิ่มใหม่นะคะ การปาดจะยังคงทำงานอยู่แม้ว่าเราจะโดน CC สร้างความเสียหายแรงขึ้นจาก 375 ถึง 1,000 บวก 2.15 AD ปรับใหม่เป็น 650 ถึง 1,650 บวก 2.9 AD ในส่วน skill ที่ 2 ก็แรงขึ้นอีกค่ะ ความเสียหายจาก 45 ถึง 70 บวก 0.2 AD ปรับใหม่เป็น 45 ถึง 70 บวก 0.3 AD เท่านั้นยังไม่พอได้เกราะเพิ่มขึ้นจาก 600 ถึง 1,650 บวก 2.7 AD ปรับใหม่เป็น 750 ถึง 1,875 บวก 5.4 AD มาในส่วน skill ที่ 3 ก็แรงขึ้นอีกค่ะ สร้างความเสียหาย 450 675 900 บวก 1.3 AD ปรับใหม่เป็น 600 850 1,000 บวก 2.8 AD ระยะเวลาการ delay ตอนบิน 0.7 ปรับใหม่เป็น 0.5 วินาที ส่วนระยะของ ulti นะคะจาก 5 เมตร ปรับใหม่เป็น 5.5 เมตร สรุปคร่าวๆนะคะ พี่มาดอทของเรานะคะ damage skill ที่ 1 แรงขึ้น skill 2 แรงขึ้น เกราะเพิ่มขึ้น ส่วน skill ที่ 3 ก็ damage แรงขึ้น ระยะเวลาการบินตอนบินขึ้นก็ delay ลดลง ulti ก็ไกลขึ้น มาในส่วนของน้องอาญาของเรานะคะ ตัวไฮไลท์ของเราโดนปรับสมดุล มาดูการที่ skill ที่ 2 นะคะ เมื่อโดดเกราะ Assassin Carry Mage จะสร้างโล่ 100%ปรับใหม่เป็น 50%การสร้างโล่นะคะจาก 425 ถึง 800 บวก 0.55 AP บวก 6% HP สูงสุดของตนเอง ปรับใหม่เป็น 600 ถึง 1,200 บวก 0.7 AP บวก 8% HP สูงสุดของตนเอง ระยะเวลาโล่นะคะจาก 50% นาน 6 วินาที ปรับใหม่เป็น 25% นาน 5 วินาที มาในส่วน skill ที่ 3 นะคะ เป็นไฮไลท์เลยค่ะ จากเดิมนะคะ วงเวทจะสามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะที่ร่าย ปรับใหม่เป็นไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ในขณะที่ร่ายจะมีลักษณะคล้ายๆ วงของรอเรียว อาจจะไม่เห็นภาพเดี๋ยวพี่หญิงจะพามาดูเลยจ้า เอาละค่ะก็อยู่กันในเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะวันนี้พี่หญิงนะคะ ก็จะพามาดู ulti ของน้องเตี้ยของเรานะคะว่าจะเป็นยังไงเมื่อกดใช้นะคะ หลังจากที่ถูกปรับแล้วอ่ะก็ดูกันเลยนี่เป็นวงเวทอย่างนี้ค่ะ ไม่เคลื่อนที่นะคะ จะอยู่กับที่เหมือน ulti ของรอเรียว มาดูกันเลยค่ะ นี่เลยค่ะ เปิด ulti แล้วเราก็วิ่งหนีนะคะศัตรูก็จะยังคงกลายเป็นตุ๊กตา เพราะว่าอยู่ในรัศมีของ ulti ถ้าให้เปรียบเทียบก็จะมีลักษณะแบบนี้ค่ะ อันนี้เป็นวงของรอเรียว ส่วนนี้เป็นวงของน้องอาญาของเรา จะมีลักษณะที่กว้างกว่า แต่ว่าจะอยู่กับที่เหมือนกัน สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นะคะ ก็มีข่าวมาแจ้งเกี่ยวกับเพิ่มเติมเซิร์ฟเวอร์ beta นะคะ ที่มีการปรับสมดุลมาอีกแล้ว ซึ่งน้องๆก็จะรู้กันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าอาญาของเราโดนปรับให้ ulti ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ Dark Slayer เราก็โดนปรับอีกค่ะ พลังชีวิตพื้นฐานนะคะจาก 25,000 ปรับใหม่เหลือ 20,000 แล้วก็เกราะพื้นฐานนะคะจาก 600 ปรับใหม่เป็น 400 ก็เรียกได้เลยนะคะว่า Dark Slayer ของเรานะคะ ก็จะมีความบางลง และเราก็จะสามารถสังหาร Dark Slayer ได้ง่ายขึ้น วีราของเรานะคะ ก็จะโดน nerf ที่ skill 3 หลังจากที่สังหารเพน่ารู้สึกว่าเหมือน GM จะหมั่นไส้เลยค่ะ ในส่วนของวีรานะคะ ปรับปรุงนะคะ หากวีราโจมตีเป้าหมายด้วย skill ที่ 2 นะคะ หากเป้าหมายอยู่นอกระยะการร่ายนะคะ จะโจมตีเป้าหมายที่อยู่ใกล้ที่สุด จะไม่ไล่ตามแล้วค่ะ ในส่วนพี่ดีแรกของเรานะคะ skill ที่ 3 จะไม่กันกระสุนของป้อมอีกต่อไป วันนี้นะคะ เดี๋ยวพี่หญิงจะมาเปรียบเทียบให้ดูว่ามันเป็นแบบไหน ระหว่างเซิร์ฟเวอร์ไทยและเซิร์ฟเวอร์ beta เอาละค่ะก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อันนี้ก็จะเป็นเซิร์ฟไทยนะคะ จะมาดูพามาดูอุ้ยพี่หญิงจะพามาดูว่าเซิร์ฟไทยอะตอนที่มันยังไม่ปรับจะสามารถกันกระสุนของป้อมได้ดูแบบนี้เลยค่ะ จะเห็นได้เลยนะคะว่าโล่ของดีแลกก็กันกระสุนของป้อม เอาละค่ะก็อยู่กันในเซิร์ฟ beta พี่หญิงจะมาทดลองให้ดูอะเห็นได้เลยนะคะว่าป้อมจะสามารถยิงทะลุเกราะของเรามาได้บอกได้เลยนะคะว่าพี่ดีแลกของเราก็จะกลายเป็น creep อีกตัวไปแล้วทำให้เห็นภาพเดี๋ยวพี่หญิงจะไปทำให้อีกทีเผื่อมันเมื่อกี้มัน bug นะอ่ะมาลองใหม่ไหนลองดูซิจะเห็นได้เลยว่าดีแลกไม่สามารถกันกระสุนป้อมได้แล้ว แล้ว ulti กาลียังจะสามารถกันได้หรือไม่เดี๋ยวพี่หญิงจะมาทดลองให้ดูค่ะถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยว่าจะสามารถกันได้หรือไม่ก็เห็นได้เลยนะคะว่ายังสามารถกัน ulti กาลีได้ แต่ว่ากระสุนป้อมกันไม่ได้แล้วนะ โอเคค่ะ การอัปเดตคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้หากชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พี่หญิงด้วยนะคะกราบขอบพระคุณที่เข้ามาดูจ้า อันนี้ก็จะเป็นการปรับเบื้องต้นประมาณนี้นะคะ ในสมดุลเซิร์ฟเวอร์เบต้าส่วนเพื่อนๆนะคะ มีคำถามอะไรหรือว่าสงสัยอะไรสามารถคอมเมนต์ได้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่หญิงด้วยนะคะ กราบขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ บ๊ายบาย